โชว์อยู่ไหนโชว์โชว์ โอ้โหไปนั่งอู้อยู่นั่นรายการเริ่มแล้วเร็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 วโอ้ยจริงๆเลย <laughs> สวัสดีครับพบกันนะต่อยในรายการ Time Machine Kids รายการที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางอารมณ์และความคิดให้กับเด็กๆผ่านทางการ์ตูนที่เราคัดสรรเนื้อหาไว้แล้วเป็นอย่างดี เป็นยังไงบ้างครับ Galaxy Kids Off ในตอนที่แล้วนะครับทีมโมโมยามะพรีเดเตอร์ยังเล่นไม่ค่อยเข้าขากันเลยนะครับโดยเฉพาะสามแฝดฟุรุยะคุงเนี่ยไม่ยอมส่งลูกบอลให้กับคนในทีมเลยและแบบนี้โชว์เพื่อนๆจะเอาชนะการแข่งนัดแรกนี้ได้ไหมก็ต้องชมกันดีกว่าครับไปลุ้นกันเลย
การแข่งทัวร์นาเมนต์ระดับเขตในที่สุดก็มาถึงแล้ว ทีมแรกที่พวกเราเจอคือซากุระกาวะเวสชาเลนเจอร์พวกเราจะต้องทุ่มสุดกำลังเพื่อชนะให้ได้
เซนเตอร์กองกลางฟุรุยะ โคตะ
ถึงจะคิดไว้แล้วก็เถอะ เพราะโคตะคุงไม่ได้เล่นกองหน้าเลยถูกพวกฟุรุยะคุงก่อการปฏิวัติพวกเขาเล่นแบบมีกันแค่3 คน ทีมฝั่งนั้นแทบไม่เดินเกมแล้วแต่พวกเรากลับทำประตูไม่ได้แถมมีปัญหาเพิ่มเข้ามาอีก ขืนเป็นแบบนี้ทีมได้เละตุ้มเป๊ะแน่ๆเลยครับ
จงคิดหาคำตอบด้วยตัวเองซะถ้าทำไม่ได้ก็ไม่มีทางพัฒนาหรอก
และการแข่งตอนนี้ก็ดำเนินมาถึงครึ่งหลังแล้ว
ただ憧れて思う眼差しが輝ける未来へつなぐ道を教えた。世間だって時は流れてくなら戦って自分を探すこの地で重ねた不確かなその日々を僕らは明日に変えてゆくから。その手で描く地球儀は君の未来映してる。時代さえ変え始めた。世界が広がる。闇がそれを塞いでも光握り走ってく。いつかそんな自分を誇れる日は来る必ず。
พร้อมนะ
พร้อมนะ
พร้อม
พร้อมละ
ดูให้ดีนะ
ได้เลย
ไอ้เชือกรองเท้าผูกยัง
ผูกแล้ว
โอเค
พวกนายคราวนี้ช่วยส่งลูกมาให้ด้วยนะ
แล้วใครกันที่ยืนอยู่บนสนามและมองเห็นทุกอย่างได้ชัดเจนที่สุดเลย
ใช่แล้วจะมองดูอย่างเดียวไม่ได้ต้องตะโกนด้วย เพราะผมเป็นกัปตันยังไงล่ะ
เฮ้ย กันไว้เลยปิดไว้ปิด
เลยส่งมา
ไปบังไว้บังไว้
ได้เลย
เลย
ระวังด้วยนะ
เฮ้ยโอ้ยหลุดไปแล้ว
แล้วสิ
เฮ้ยเฮ้ยจอ
เกือบไป
นี่
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าให้เข้ามาได้นะ
บังไว้
เอ้า
ไปไม่ได้หรอก
ล้อมไว้
ไม่มีจังหวะยิงอยู่แล้ว
เฮ้ยกลับมาเป็นฟุตบอลดังโง่อีกแล้วนี่ไม่ออกคำสั่งมันจะดีเหรอ
ก็บอกไปแล้วไง
จริงเหรอว่าไง
จงคิดหาคำตอบด้วยตัวเองยังไงล่ะ
อ๋อแค่นั้นเหรอ
โอ้โห
ระวังระวัง ได้ละ
ส่งไป
ไปเลยไปเลย
ประกบไว้อย่าให้มันผ่านไปได้
เฮ้ยเฮ้ยนี่คิดจะแพ้ก่อนจะได้สู้กับพวกเราอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้การแล้วเหมือนเมื่อกี้ไม่มีผิดเลย
นี่ บังอยู่ได้
ต้องพูดอะไรสักอย่างเพื่อเปลี่ยนสถานการณ์นี้ อะไรสักอย่าง
พวกเราทำประตูฝั่งตรงข้ามได้ในช่วงแรกแต่หลังจากนั้นก็ทำประตูเพิ่มไม่ได้เลย ฮะ อะไรอ่ะ จงคิดหาคำตอบด้วยตัวเองอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วตอนนี้ต้องทำอะไร มีอะไรที่พอจะทำได้บ้างลองคิดให้ถี่ถ้วนสิ
เฮ้ย อย่างแรกก็คือต้องหลอกให้พวกนั้นออกห่างจากประตูของตัวเอง จากนั้นก็เกิดช่องโหว่ของกำแพง เพื่อการนั้นแล้ว
ทุกคนถอยกลับมาเร็ว ใช้ช่องว่างในกองกลาง
นั่นสินะ ลิวจิส่งกลับมาเร็ว
เอ้า
เฮ้ย
ไป
มันโยนโดมา
เฮ้ย
อุ้ยเกือบไป
งั้นเหรอ แบบนี้เองสินะครับ
เนี่ย เฮ้ยอ้าว
เอ๊ะ
เอ้า
ดีมาก ความคิดไม่เลวเลย
ไอ้อย่าให้พวกนั้นยิงประตูได้สิ
ได้
อย่าให้ส่งได้ประกบพวกนั้นเอาไว้ ระวังด้วย
โถ่เฮ้ย เฮ้ยเนี่ย
เอ๊ะ
ตะลึงอะไรกัน
โอโซคุงส่งบอลให้เอริกะเหรอ
ยิงเลย โมแต่ตะลึงเฮ้ย
บ้าจริง
มาเลย เฮ้ย พวกเราต้องการคะแนนเพิ่ม เฮ้ย
เรียกสกัดเร็ว
เตรียมเสียบเลย
ไม่ได้นะอย่าเพิ่งยิง
เอา
ไป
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 เกือบแล้วเชียว
อันนี้
เร็วเข้าเร็ว
ไปเลยเร็ว
เฮ้ย
วิ่งอยู่แป๊บนึง
ฝากนายให้สัญญาณด้วยนะว่าต้องโจมตีตอนไหนอะ
เข้าใจแล้ว
ตอนนี้เหรอ
โอโซคุงให้นานกว่านี้
ฮะ
ล่อพวกนั้นให้นานกว่านี้
ให้นานกว่านี้อย่างนั้นเหรอ รับทราบ
อ้าวเรียกกลับไปทำไมอ่ะ โอ้ งงดิ
โอโซคุง
ทำอะไรของเขานั่นน่ะ
<laughs> ได้ผลด้วยฮะ
เฮ้ยเจ้าพวกนั้น
เอ๊ะทำไมเขาต้องเลี้ยงลูกที่ประตูตัวเองด้วยล่ะ
ไม่รู้สิ
ไหนดูซิว่าจะได้เห็นอะไรหนอ โอโซอย่างนั้นเหรอ โอ้ น่าสนใจไม่เลวนี่
เอ๊ะพวกนั้นทำอะไรอ่ะ
พวกมันคิดจะล้อพวกเราเล่นหรือไงกัน ไปเลย
เฮ้ย เลยเหรอ
เอาเฮ้ย
อ้าวโอ้วิ่งไปวิ่งมา ไม่คิดจะยิงหรือไงเนี่ยโอ้
เอ้า
เฮ้ยฮึบ เฮ้ยเฮ้ย
อีกนิดเดียวแท้ๆเชียว
นี่เอ้า
สวยงาม
บุกมาเพื่อนอย่างนั้นแหละสุดยอด
เรกาจังขยับเร็ว
นี่โอ้ยผ่านสบาย
เรกาจังโอ้ย
พี่คะ
เอริกาจังเยี่ยมมาก
เยี่ยมอะไรกันเล่า
โอซาคุงทางขวา
เฮ้ย การเล่นของนายเนี่ยมันแย่มากกว่าจริง แต่การมองเห็นเนี่ยสุดยอดไปเลยฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเอา
ชัยโย
สำเร็จแล้ว
<laughs>
นี่
โอ้ ผ่านหน้าผ่านตา
9-1 โมโมยามะพรีเดเตอร์เป็นฝ่ายชนะ เคารพ
ขอบ
คุณมากครับ ขอบคุณมาก
ครับ
ขอบใจนะ
มากเลย
ชนะแล้วสินะ
ชนะแล้ว
ชนะแล้วนะ
ฮะชนะแล้ว แหงอยู่แล้วนี่เพิ่งรอบแรกเองนะ
ก็ผมไม่อยากเชื่อว่าพวกเราจะได้แข่งไปแล้วนี่พวกเราต้องแข่งไปเรื่อยๆแล้วก็ชนะ เย้ สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว
พี่ชนะแล้วนะคะ
สุดยอดเลยโช ทีมของโชฟื้นกลับมาแล้วชนะจนได้
เอ้ยเป็นการแข่งที่ยอดเยี่ยมมากนะครับพวกเขาไม่น่าจะชนะในการเล่นแปลกๆนั้นได้เลยแต่พวกเขากลับได้รับแรงกระตุ้นจากบางสิ่งเพิ่มขึ้นจนได้รับชัยชนะ ช่างวิเศษจริงๆจะตั้งตารอการแข่งรอบต่อไปนะครับ
ใครเนี่ยแฟนเก่าเธอ
ไปละ
<laughs>
ยอดเลย
ทุกคน เก่งมาก
สุดยอด
ดูน่าอร่อยมากเลยอะ
อ้าวจริงด้วย
มีครอบครัวเปิดร้านเนื้อย่างนี่มันดีจริงๆเลย
ทุกคนกินให้เต็มที่เลยนะคุณแม่บอกว่าอาหารพวกนี้จะช่วยเพิ่มกำลังให้กับทุกคน
ได้จริงๆเหรอ
ผมขอลองด้วยได้ไหม
เชิญเลยเชิญเลย
อร่อยมาก
เฮ้ยจริงดิ เฮ้ยอร่อย
จริงๆด้วยอ่ะ อร่อยมากมายเรกะจังก็ลองดูสิ
อร่อย
ไหน
อ้าวเดี๋ยวเหลือไว้ให้ผมด้วยสิอย่ากินหมดสิ
พี่ชายนี่ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็เด่นเสมอเลยนะคะ
เสียงของเขาออกจะดังซะขนาดนั้นนะ
จะว่าไปน่าดีใจจริงๆนะ
ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาหรอกนะ
ขอหน่อยเถอะนะที่ชนะการแข่งครั้งแรกในส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะผมด้วยนะและยังเป็นส่วนหนึ่งของโมโมยามะพรีเดเตอร์ด้วย
ใช่เข้าใจดีเลยล่ะ
พวกเราเองก็ไม่เคยคิดว่าจะได้เล่นให้โมโมยามะพรีเดเตอร์อีกครั้งด้วยเหมือนกันน่ะ
ความรู้สึกผมตอนเนี้ยผสมมั่วซั่วกันไปหมดเลยอ่ะแต่ว่าพวกเราก็เคยบอกว่าต้องตั้งใจเรียนจนเล่นฟุตบอลไม่ได้ไม่ใช่เหรอ มันก็ใช่อยู่หรอก
ครอบครัวพวกเราเป็นคนบอกให้หยุดเล่นน่ะแต่ว่าที่ไม่ได้หยุดเล่นเนี่ยคิดถูกจริง
ๆอย่างที่คิดฟุตบอลสนุกกว่าเรียนเห็นเห็นเลย
เอริกาจังเองก็มีความสุขใช่ไหม
ยังไงชนะมันก็ดีกว่าแพ้อยู่แล้วล่ะเนอะเรกะจัง
ฮะ
พวกนายล่ะเป็นไงบ้าง
พวกเราไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกครับรอบแรกก็แค่อุ่นเครื่องเท่านั้นเองนะจริงๆนะครับ
แต่ว่าช่วงครึ่งแรกพวกนายเล่นได้แย่มากเลยรู้ตัวไหม
นั่นเป็นเพราะตำแหน่งที่โค้ชวางไว้มันสร้างปัญหาให้ต่างหากล่ะครับ
ไม่ใช่ปัญหาสักหน่อย พอรู้จังหวะในช่วงครึ่งหลังแล้วก็เลยเล่นได้ดีสินะ ฉันมั่นใจว่าพวกนายต้องรู้ในระหว่างการแข่งแน่ๆต่อให้เก่งแค่ไหนก็ตามการเล่นแบบเห็นแก่ตัวนั้นมีแต่จะทำให้เสียการควบคุมในการแข่งไป ฝ่ายตรงข้ามมันก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคิดว่าพวกเราสามารถทำอะไรได้บ้างควรจะทำอะไร แต่ละคนต้องคิดไว้ให้ดี จากนั้นก็ได้เป็นทีม เพราะทีมนี้ยังใหม่อยู่และสามารถทดลอง formation และกลยุทธ์ต่างๆไว้ได้เยอะ แม้แต่ตำแหน่งก็เหมือนกันนะ รอบสองจะเริ่มบ่ายนี้ให้ใช้รูปแบบเดิม
นี่พวกเราต้องแข่งรอบสองในช่วงบ่ายเหรอเนี่ย ฝั่งตรงข้ามเป็นใครอะ
ไม่ซึบาคิโมริ SC ก็โอทานิ FC นั่นแหละนะ แต่คิดว่าต้องเป็นซึบาคิโมริไม่ผิดแน่
อ๋อ ทีมของซูโกโรคุงใช่ไหม
สุโกโรคุงบอกว่าเขาจะต้องชนะพวกเราให้ได้ นี่เป็นการแข่งแห่งโชคชะตาแน่
สุโกโระเหรอ สามแฝดวิ่งเป็นวงกลมรอบๆตัวเขาตั้งแต่แข่งมินิเกม แต่ในการแข่งจริงที่ใช้สนามทั้งหมด เขาคงใช้ความสามารถได้เต็มที่ พวกเราประเมินเด็กคนนั้นต่ำไม่ได้เด็ดขาด ยังมีเวลาจนกว่าจะแข่งรอบสองอย่าหักโหมมากเกินไปนะเข้าใจไหม
ๆ ครับ
ค่ะ
โค้ชพวกเราไปดูการแข่งของซึบาคิโมริกับโอทานิได้ไหมครับ
เออ นั่นสินะ ถ้างั้นทุกคนไปด้วยกันดีกว่า
พวกเราขอผ่านครับ พวกเรารู้ดีอยู่แล้วว่าซึบาคิโมริเก่งแค่ไหนครับ
ซ้อมยิงคงจะได้ผลมากกว่านะครับ
เอาตัวเองเป็นใหญ่อยู่เรื่อยเลยแบล
น่านะ
โอ้ ดูเหมือนจะเริ่มกันแล้วนะ
เอ๊ะเรกาจังแล้ว
จะว่าไป หายไปไหนของเขากันนะ
หรือว่าหลงทางงั้นเหรอ
นั่นสิ เธอบอกว่าไปห้องน้ำนี่
ขอโทษนะคะ
หรือว่าเธอรู้สึกไม่ดีเพราะเรื่องที่เกิดตอนครึ่งแรกกันนะ เดี๋ยวผมไปตามหาเธอก่อนนะ
รีบกลับมาเร็วๆหน่อยนะ
เรกาจัง ไม่อยู่แฮะ ไปไหนกันนะ คงไม่ได้กลับบ้านไปแล้วหรอกนะ ไม่หรอกมั้ง <laughs> เรกาจัง
โชคุง
โอ้ฮะ
ทำไมตะโกนเสียงดังแบบนั้นล่ะครับ
เห็นเรกาจังบ้างหรือเปล่า
ไซออนจิเหรอเป็นไรไปอ่ะ
เปล่า คือพวกเราหาตัวเธอไม่เจอน่ะ เอ๊ะโคตะคุงล่ะ
แยกไปซ้อมอยู่คนเดียวอะสิ
ดูเหมือนเขายังโกรธที่ไม่ได้เล่นกองหน้านะครับ
งั้นหรอกเหรอ งั้นผมจะลองหาดูอีกรอบแล้วกัน โคตะคุงก็ไม่อยู่งั้นเหรออย่าบอกนะว่า
ฮะ ไดเอทงั้นเหรอ อย่ามาล้อเล่นนะ เฮ้ย
หรือว่า
เธอพลาดระหว่างการแข่งมากเกินไปแล้ว อย่ามาล้อเล่นนะ เฮ้ย
แย่แล้วสิต้องรีบไปห้ามในฐานะกัปตันแล้วสิ
เฮ้ย
เอริกาจัง เอริกาจังขอยืมแซกได้ไหม
ฮะ ทำไมเหรอ
แซกผมอยากให้ช่วยหน่อยนะมาด้วยกันได้ไหม
ฮะไม่ไหวไม่ไหวแซกมันยอมฟังแต่ฉันเท่านั้นล่ะ
เออ ขอบใจมากนะ
เอ๊ะ
งั้นเดี๋ยวมานะ
โกหกนะหมอนั่นสนิทกับแซกตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
ผมกำลังตามหาเรกาจังอยู่พอจะรู้ไหมว่าเธออยู่ไหน ฮะ เออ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 ฮะ
อ๋อ
ว่าหวัดดี
พวกนายต้องชนะเรื่อยๆแทนในส่วนของพวกเราด้วยนะ
อืมอืมขอบใจมากจะพยายามนะ
งั้นเจอกัน เออใช่แล้ว1 ใน 3แฝดหมายเลข9น่ะอยู่ใน Predator ใช่ไหม
เอ๊ะอืม
เมื่อกี้เห็นหมอนั่นพาเด็กผู้หญิงตัวใหญ่ๆไปทางนั้นน่ะนะ
เอ๊ะ
ดูน่ากลัวมากเลยล่ะแถมจ้องตาฉันเขม็งด้วย
เอ๊ะ ขอบใจมากนะแซค
เฮ้ย เออเฮ้ย
รอเดี๋ยว
ร้อยร้อย
โชคุง
เอ้ยเอ้ย ทำอะไรของนายเนี่ย
อย่าทะเลาะกันนะโคตะคุงพวกเราเป็นเพื่อนร่วมทีมกันนะแถมเรกาจังก็เป็นผู้หญิงด้วยอีกอย่างพวกเรายังมีการแข่งอยู่นะ
ไม่ใช่นะ ฉันเป็นคนขอร้องโคตะคุงเองล่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
ฉันอยากซ้อมวิธีป้องกันเพื่อไม่ให้ตัวเองกลัวระหว่างแข่งนะ ถ้าฉันยังกลัวแบบนี้แล้วก็จะเป็นตัวถ่วงของทุกคน ฉันไม่อยากเป็นแบบนั้นเลยก็เลยทำเท่าที่ทำได้นะ
เรกาจัง
อืม
อ๋อ
อืม
อย่างนี้นี่เองโล่งอกไปที
นี่นายแล้วคิดว่าจะเป็นแบบไหนกันเล่าอย่ามาล้อเล่นนะ
ป้าเปล่าหรอกโทษทีนะโคตะคุงดูเหมือนยังโกรธเรื่องตำแหน่งอยู่ก็เลย
ฉันตัดสินใจได้ตอนแข่งเมื่อกี้แล้วล่ะ ทำไมฉันต้องโกรธด้วยเล่าเรื่องแค่นี้ จะพิสูจน์ให้ดูเองว่าฉันน่ะเหมาะที่สุดที่จะเป็นกองหน้าละ
งั้นเหรอ ทั้งโคตะคุงกับเรกาจังกำลังคิดถึงสิ่งที่ตัวเองทำได้เพื่อทีมอยู่ ผมเองที่เข้าใจผิดไปคนเดียว ในฐานะกัปตันถือว่าล้มเหลวจริงๆเอาละผมเองก็จะซ้อมด้วยมีคนช่วยป้องกันเพิ่มขึ้นคงง่ายกว่าใช่ไหมล่ะ
ฮะ
อ๋อตามใจแล้วกัน เฮ้ยเออเฮ้ย
เรกะจังอย่าหยุดนะขยับตัวต่อไป
เฮ้ยเออเออเออ เออ นี่อย่ายอมแพ้ง่ายๆแบบนี้สิ ถ่วงเวลาให้ได้สักวินาทีหนึ่งทำลายจังหวะการโจมตีให้ได้ต่อให้ไม่มีทักษะเนี่ยแต่ความดื้อรั้นของเธอก็ยากที่จะสั่นคลอนได้ เฮ้ย
ดีมากเรกะจังแบบนั้นล่ะ
ยังหรอกนะยังหรอกนะเอ้ย
แย่ละขออีกรอบ
โอเค ฮึบ เอ้ย เอ้ย ฮึบ เอ้ย เอ้ย ฮึบ เอ้ยอ่ะ เอ้ย
โว้
ไปไหนกันมาเหรอ
ไปธุระมา การแข่งเป็นไงบ้าง
ทำเกมอยู่ฝ่ายเดียวอะ
เออ
ดีมาก
เฮ้ย
โอ้โหทำแฮตทริกแล้ว
เอ๊ะสุโกโร่คุงนะเหรอ
สุดยอดไปเลย
เก่งจริง
เยี่ยม
โอ้ยังเก่งเลย
ซึบาคิโมริ SC แข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นแหละความสามารถของพวกเขา เพราะสุโกโร่คุงเป็นแกนหลักของทีมจึงทำให้รูปแบบการโจมตีลื่นไหล
ดูท่าจะหินกว่ารอบแรกนะคะ
เฮ้ยสุดยอดเลย
เยี่ยมเลย
ไง
มาก
ฮะ
รายต่อไปคือพวกนายอย่างนั้นเหรอ
ธรรมดาจังเลยนะครับเอาเถอะแสดงความต่างชั้นของพวกเราให้เห็นกันดีกว่า
雨を降らす雲が好きじゃないのは自分に似ているから明るくしなきゃって思うけれど何をしていいかわからない周りと比べちゃいけないけど時々羨ましくて鏡に向かい真似してみても結局誰も振り向かない植木鉢で咲く花やカゴの中で生きてる鳥本当の自分の場所じゃないと疑うことなんてしないはずさ。僕は僕だから何度も何度も今まで諦めようって思ったよ。夢見たこの道をでもどんなにどんなに泣いても気づけば負けるもんかと立ち上がってる。雨時々晴れのち虹。
เอาละรอบต่อไปต้องเจอกับซึบาคิโมริ SC แล้ว
นี่คือศึกแห่งโชคชะตาของซุโกรุคุงกับสามแฝดสินะ
แถมยังเป็นศึกแห่งโชคชะตาของผู้จัดการด้วยละ
ดูน่าอายแปลกๆนะนั่นน่ะ
จะว่าไปสุโกโรคงดูฮึดสุดๆเลยนะ
แล้วแบบเนี้ยพวกเราจะหยุดหมอนั่นได้ไหมเนี่ย
ตอนต่อไปของ Galaxy Kick Off สุโกโร Special
ชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้วเย้ในที่สุดทีมเราก็ชนะจนได้นะครับเก่งจริงๆแต่ว่า นัดต่อไปนี่สิครับมันหนักหนาสากันมากเพราะว่าต้องเจอกับทีมของสุคุโระคุงนะครับซูบาคิโมริ SC จะชนะได้หรือเปล่าเนี่ย กลัวจังเลยกลัวจังเลย ชวบก่อนจากกันอย่าลืมส่งคลิปกิจกรรมน่ารักน่ารักที่มีประโยชน์สำหรับเด็กๆมาร่วมสนุกกันได้นะครับที่ Facebook น้าต่อยสเม่แฟนเพจคลิปกิจกรรมใดที่ได้รับเลือกออกอากาศน้าต่อยมีของที่ระลึกจากทางรายการมอบให้ด้วยครับ <laughs> ดูการ์ตูนของน้าต่อยเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปตรวจตาดูการบ้านด้วยนะครับว่าทำเสร็จหรือยังถ้ายังไม่เสร็จรีบทำซะให้เสร็จแล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าลืมเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกๆของท่านด้วยนะครับ น้าต่อยขอลาทุกคนด้วยคลิปกิจกรรมน่ารักของน้องคริสเตียนและคุณแม่เอื้องนะครับและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้ตูมก็ให้โอ้โหคลื่นซัดแรงมากเลยนะครับเนี่ยโอ้โห วันนี้เห็นแล้วอยากจะไปเที่ยวบ้างจังเลยน้องคริสเตียนชอบทะเลมากครับทุกครั้งที่มีโอกาสครอบครัวก็จะพาไปพักผ่อนที่ทะเลอยู่บ่อยๆครับน้องจะได้ผ่อนคลายอย่างเต็มที่คุณแม่เชื่อว่าพื้นฐานของความสุขคือการได้ใช้เวลาร่วมกันแถมน้องคริสเตียนยังชอบชวนคุณยายลงไปเล่นน้ำด้วยกันอย่างสนุกสนานด้วยนะครับถือว่าเป็นอีกวันที่ทุกคนได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันครับ กีฬานอกจากจะช่วยส่งเสริมสุขภาพร่างกาย ทั้งยังช่วยพัฒนาทักษะด้านการเรียนรู้ และทักษะด้านสังคมให้แก่เด็กๆและหากเป็นกิจกรรมที่เราสามารถทำร่วมกันได้ในครอบครัว จะยิ่งเป็นการเพิ่มความสัมพันธ์ในครอบครัวได้อีกด้วยนะครับ
鏡に向かい真似してみても結局誰も振り向か植木鉢で咲く花やカゴの中で生きてる鳥は。